สวัสดีค่ะทุกคน เทศกาลบุญผะเหวดแล้วเด้อ เฮามาเบิ่งซุ้มต่างๆ ของแต่ละอำเภอนะคะ จัดซุ้มได้สวยมาก เดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อ พุ้น พ่อใหญ่ดอนลาวย่างสำรวจอยู่พุ้น โอ้ย เข้ากับบรรยากาศ ฮะ เออ ดูดิ สวยมากค่ะทุกคน อันนี้ของอำเภอโพนทอง ยิ่งใหญ่อลังการแท้ ประดับงามแล้ว สวยงามคัก พุ้นนะ โอ้ มาเที่ยวงานได้นะคะทุกคน บุญผะเหวด เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งในนี่ก่อน ปื๊ด งามคัก ดอกสะแบง โอ้ พุ้นนะ อันนี้คือดอกสะแบงเด้อจ้ะทุกคน ดอกสะแบงร้อยเป็นมาลัยยาวๆ เพิ่นประดับ สวยมากค่ะ ซุ้มแต่ละซุ้ม อันนี้คือซุ้มของโพนทองนะคะ ป๊าด งามอลังการค่ะทุกคน มาเที่ยวเด้อ มาเที่ยวชมได้นะคะ ดูนี่ ดู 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 งามคักงามแน่ อันนี้ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ตึ๊ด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  พุ้นนะ สวยมาก พุ้นนะ เป็นซุ้มงามคัก อันนี้คือซุ้มโพนทองเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินสิพาย่างไปเบิ่งอีก งามคักงามแน่ โอ้ ดูสวยงามมาก เขาประดับประดานะคะ เดี๋ยวต้นเดือนนี้แหละ แอดมินจ้างทราบวันอีกที เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ โอ้ย สวยมาก เที่ยวชมได้เด้อทุกคน กินข้าวปุ้นบุญผะเหวด ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะคะ พุ้นนะ พุ้นนะ อันนี้ซุ้มของโพนทองเด้อทุกคน งดงามอลังตา อลังการงามตางามใจ ประเพณีของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เบิ่งพุ้นนะ นี่จะเป็นโมบายที่เขาถักเปียเอง เบิ่งพุ้นนะ งาม สวยมากเลย สีทอง อันนี้ของโพนทอง คุณพญาดอนแล้วนั่งอยู่พุ้น สว วยมากค่ะ อันนี้หนองพอกค่ะทุกคน แต่โพนทองจะสวยมาก อันนี้สิเป็นหนองพอก สวยมากมากเลย เทศกาลบุญผะเหวด อันนี้ธวัชบุรี อ๋อ เขาจะทำซุ้มต่อกันเลย ปื๊ด งามค่ะ มาเบิ่งเด้อทุกคน อยู่กลางหอโหวดเลย พูดอะ อันนี้หนองพอก อันนี้สุวรรณภูมิ คำขวัญสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิ แดนกู่พระโกนา ทุ่งกุลากว้างใหญ่ ข้าวหอมมะลิขจรไกล งานใหญ่บั้งไฟแสน ดินแดนวัฒนธรรม คำขวัญของอำเภอสุวรรณ สุดลูกหูลูกตา จึ๊ด พูดนะทุกคน ไปดูข้างในนี้ ซุ้มนี้อีกสิ สวยไหม อันนี้จะเป็นโมบายที่เพิ่นตักเบียร์เอาด้วยค่ะ อันนี้โมบายข้าวตอกแตก สวยมากค่ะ แสดงว่าปีนี้เขาจัดอยู่ที่เดียวนะคะ เต็นท์รวมอยู่ที่นี่ที่เดียวเลย งามคักงามแน่ พูดอะ สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันก่อน
ก็เป็นการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าครับ พระสงฆ์ 101 รูป เพื่อ ความเป็นสิริมงคล และหัวใจสำคัญในการจัดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดก็คือการฟังเทศน์มหาชาติครบทั้ง
อันนี้เสลภูมิ
13 กัณฑ์ครับซึ่งเชื่อว่าถ้าท่านใดที่ฟังเทศน์มหาชาติครบทั้ง
อ๋ออันนี้จะ
13 กัณฑ์ในวันเดียว ก็จะมีอานิสงส์ผลบุญครับที่จะหนุนนำส่งเสริมในเรื่องของความสุขความเจริญ ในขณะที่มีการเทศน์ทั้ง 13 กัณฑ์ภายในเกาะกลางบึงพลาญชัยครับ ก็จะมีการแห่กันจอกกันหนอนขบวนแรกจากศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดครับไปตรงลานสามเขตนครครับจากนั้นก็จะมีขบวนจากอำเภอต่างๆ และพี่น้องประชาชนครับมาถวายกันจอกกันหนอนในบริเวณงานตลอดทั้งวันครับ
นอกจากนี้ท่านจะได้พบกับการประดับผงผะเหวดพวงดอกสะแบง มาลัยข้าวสาร มาลัยข้าวตอก พวงลำไยเงิน ดอกโน ซึ่งเป็นเครื่องชันสัญลักษณ์ของงานบุญผะเหวดตกแต่งอย่างสวยงามรอบบึงพลาญชัย ได้รับประทานข้าวปุ้นซึ่งคืออาหารงานบุญอีสานฟรีตลอดทั้งงาน ได้ชมศูนย์ช็อปสินค้าโอท็อปและยังจะได้มีโอกาสเข้าร่วมกับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดสืบสานพระพุทธศาสนาเผยแผ่การบำเพ็ญทานบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจนร่วมกันอนุรักษ์ส่งเสริม และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของจังหวัดร้อยเอ็ดให้ดำรงคงอยู่สืบไป
อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาใกล้ๆให้มาดูด้วยตาเราเองนะครับนอกจากจะได้ฟังหมอลำแล้วจะได้ฟังมหรสพก็จะมาดูขบวน ซึ่งขบวนแห่13 กัณฑ์นี้แต่ละอำเภอขึ้นมาเลยว่าดีที่สุด
จึงขอเชิญชวนทุกท่านได้มาเที่ยวงานมากินข้าวปุ้นมาฟังบุญผะเหวดมาฟังเทศน์มหาชาตินำกันเด้อพี่น้อง
เดือนสามค่อย ร่มว่อยพัดวี เดือนสามบุญถึงดี เดือน 10 บุญผะเหวดมาฟังเทศน์มหาชาติ ได้ฟังหมอลำทั้ง 13 กัณฑ์ของท่าน หากญาติพี่น้องจะเป็นที่เรือ 13 กัณฑ์ และผลตอบแทนว่านั้นได้เดิน
อันนี้คือพวงดอกสะแบงนะคะ
สิริวันสำคัญเมืองร้อยเอ็ดจัดให้พวงน้ำใจสลันได้หมอลำ
กำแพงสะแบงค่ะทุกคนคุณอ่ะ โอ้ สวยมากเลย
คำว่าความเป็นหมอลำ ภาคอีสานเรามันไม่ใช่แค่ที่จังหวัดหมอลำมันจะมีอยู่ทุกจังหวัดนั่นแหละแต่ทีนี้เอาหมอลำที่เขานิยม
มาเที่ยวชมได้จ้า